สวัสดีครับ พบกับรายการเลือกตัวไหนมึงก็ซื้อตัวนั้น <laughs> ตอนนี้วันนี้มีประเด็นพี่คนถามมาเยอะโคตรโคตรว่าตอนเนี้ยซีรีส์ A มาแรงมาก เอ ห้า เอ เจ็ด ซึ่งพี่นิกก็ได้สัมผัสไปแล้วเต็มเต็มใช่
เมื่อกี้เพิ่งลอง
มีคนถามว่าระหว่าง เอส หก กับ เอ ห้า เนี่ยเลือกตัวไหน เอาเอาเรื่องแรกเลย หน้าจอ
หน้าจอ
หน้าจอเนี่ย เอส หก เนี่ย สอง เค
สอง เค ใช่ละเอียดกว่า
ละเอียดกว่า แต่ว่าจำเป็นไหมพี่ สอง เค ใน ห้าจุดหนึ่ง
เท่าที่เคยใช้มาเนี่ยนะ
นิ้ว แม่งแยกไม่ออก
ไม่เคยไม่เคยสนใจเลยพี่ว่าเกินเกิน
แยก ผมว่ามัน
เอช ดี ขึ้นไปมันโอเคหมดแล้วล่ะ
ผมว่า Full เอช ดี พอดีในขนาด ห้าจุดหนึ่ง หรือ ห้าจุดสอง อันนี้ไม่ได้แบบ อันนี้คือพูดตรงๆที่เราใช้นะพี่เนาะ
แต่ถ้าเกิดจอใหญ่กว่านี้โอเค
ถ้าถ้าจอ ห้าจุดห้า นี่จะรู้เรื่องเลย สอง เค นี่จะชัดเลย แต่ว่า
แต่จอแค่นี้
แยกไม่ออกเนี่ย ไอ้สองตัวเนี้ยแยกไม่ออก แล้วก็การที่ใช้จอ สอง เค เนี่ยเปลืองแบตอย่างมาก
สุดๆใส่พรวดๆจนจนอันนี้ต้องแบบถอด
เอส หก นี่ไหลเป็นน้ำเลยฮะ ใช่ครับ
Facebook ออกครับไม่งั้นใช้ไม่ครบวัน
ถ้าเป็นคนทั่วไปใช้จอสองตัวเนี้ยไม่รู้สึกแน่นอนใช่ครับไม่รู้สึกเลยฉะนั้นเรื่องจอเนี่ยผมให้พอกันเลยเท่ากันแต่ว่าเรื่องแบตเนี่ย เอ ห้า กินขาดมากแบตมากที่สำคัญใส่ได้สองซิมสองซิมไม่พอ เอส ดี card ได้หนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิก
อันนี้เพิ่มไม่ได้นะครับ
เอส หก ไม่ได้นะครับ
นี่ผมซื้อสามสองมานี่เรียกได้ว่าจำกัดจำเขี่ย
ใช่ เอส หก เพิ่มไม่ได้แล้วก็ใส่ได้ซิมเดียวฮะเป็นข้อจำกัดแต่ถ้าใครเล่นเกมครับทุกเกมลื่นเลย
ตัวนี้ กินเรียบครับ เอส หก
ใช่เล่น
ได้ได้ทุกเกมไม่มีปัญหาเรียนเนียน
แต่ก็ร้อนกว่าแน่นอนนะพี่เพราะว่าซีพียู
มันร้อนกว่า
มันแรงร้อนกว่า
ซีพี ยูมันแรงเออวันไอเนี้ยมีปัญหาเรื่องถ่ายวิดีโอเตือนไว้ก่อนถ้าใครถ่ายวิดีโอหนักๆแล้วใส่เคสมันจะร้อนจนกระทั่งแบบมันฟรีมันหยุดทำงาน
มันฮีทไป
เออมันจะ overheat มันจะหยุดทำก็ต้องระวังว่าอย่าใส่เคสแล้วก็อย่าถ่ายวิดีโอตลอดเวลานานๆ
ก็ ก็เป็นข้อพิจารณาใครที่แบบก็เอาไปปรับปรุงใช้ในชีวิตประจำวันของตัวเองในเรื่องของอ่าในเรื่องของกล้องพี่เมื่อกี้พี่ทิกเทส
เออเมื่อกี้เพิ่ง test ไปแล้วแต่ว่า test ไม่เยอะนะครับกล้องหลังเนี่ยคือแบบสูสีมากอะจนลำบากใจที่จะบอกว่าไหนดีกว่าเลยอะขนาดนั้นนะ
แต่จริงๆ เอส หก ก็ดีกว่าอยู่แล้ว
คือมันมั่นใจว่า เอส หก อะดีกว่าแต่ว่าดูด้วยจอดูคร่าวๆลองขยายลองทำอะไรดูละคือลำบากใจที่จะบอกมันดีกว่าแค่ไหนไงเพราะมันใกล้กันมาก
มันใกล้กันมากคือถ้าเกิดคุณจะเน้นกล้องคุณคิดไม่ต้องเยอะเพราะแม่งพอกันเลย
พอกันเลยกล้องหลังนี่แบบแยกยากมากถ้าไม่โปรนี่แบบน่าจะดูไม่ออกอะ
ถ้าคนธรรมดาดูไม่ออกพี่ผมว่ามัน
ดูไม่ออก
character มันก็
อ๋อใช่แล้วสมดุลสีของตัว เอ ห้า ออกมาออกมาสวยเนียนตัวนี้มันจะแบบสีแดงโดดๆนิดนึง เอส หก เนี่ย
ตั้งแต่รุ่นที่แล้วแล้วที่เราทำไป white balance ค่อนข้างดี เอ ห้า
แล้วก็กล้องหน้ากล้องหน้า เอส หก ชนะ
กินขาด
ไม่ต้องเถียงเลย
ไม่ต้องเถียงเลย
เห็นจัด
เอ ห้า นี่ noise จะแบบระยิบระยับแต่ว่าถ้าเทียบกับราคานี้ก็
ๆก็ตามราคา
ครับถ้าเกิดใครเน้นกล้องหน้าแบบจัดหนักก็ เอส หก ไปแต่ถ้าเกิดว่าใครเน้นแค่ถ่ายสวยกล้องหน้า
เอส หก
เอ ห้า ไปก็ได้มันไม่ได้ว่าขี้เหร่นะ
มันก็มันก็ได้แหละ
ใช่แต่ว่า เอ หก มันแบบว่ามันตัวท็อปอ่ะเออมันตัวท็อปมันต้องว่ากันตามตรง
มันมันเหนือกว่าเยอะเออมันเหนือกว่าเยอะ แต่ว่ากล้องหลังถ้าเกิดตัดสินใจด้วยกล้องหลังเนี่ยแบบโอ้โหต่างกันน้อยมากแบบลำบากใจที่จะเลือกเลยแหละ
ครับ
อืม
แต่งานวิดีโอนี่ห่างเลย
งานวิดีโอ เอสหก เลยครับ
เอส หก ห่าง
ชนะ
คือดีอ่ะ
ดีเลยแหละ
ดีคือแบบชีวิตสดใส
เสียงเสียงดีภาพสวย
ชีวิตสดใสหัวใจชุ่มฉ่ำอ่ะพี่
อ่า
เอส หก
แต่เปิดแบบเปิดวิดีโอนานๆแล้วใส่เคสเนี่ยโอ้โห heat heat overheat
ร้อนร้อน ก็
ตัวนี้ยังไม่ได้ลองเวลาถ่ายนาน
ดีพี่ก็ครั้งที่แล้วที่เรา test กันก็ตัวเนี้ยก็ประมาณนั้นแหละแต่มันมี
ๆอืมแต่ตอน test อะ
โอ เอส ไง
เออแต่ตอน test นี่แบบมันต่างกันจนเห็นเลยนะเร็ว
ต่างเพราะว่า เอส หก สว่างกว่าเยอะแล้วก็ลื่นเสียงแบบ
เสียงดี
ตัดเสียงรอบข้างดีมากถือว่างานวิดีโอ เอส หก นี่เทพแถมกล้องหน้าได้ สอง เค ด้วยแล้วก็กล้องหลังได้ สี่ เค ใช่ไหมพี่แต่ว่าไอเนี้ย
คือคือจะแพ้
Full เอชดี
ไม่ใช่จะเสมอกันอย่างเดียวคือถ้าคนทั่วไปใช้กล้องหลังเป็นหลักเนี่ยถ่ายภาพนิ่งอันเนี้ยอาจจะตัดสินใจยากแต่อย่างอื่นเนี่ย
แยกไม่ออก
เอส หก มันดีกว่า
ใช่
อ่าเรื่องกล้องนะ
แต่ถ้าคนทั่วไปแบบว่าไม่ได้เอารูปไปขายแล้วเอาไปขายอะพี่แม่งมันผมว่ามันก็ดีทั้งคู่อะคือแบบว่าบอกยากอะ
อ่ะมีหัวข้ออะไรอีกตัวนี้เสียงเสียง
เสียง เอ ห้า สู้ไม่ได้แน่นอนแน่นอน
เอสหกเลยครับโอ้โหฟังเพลงแล้วแบบผมไม่ต้องใช้ iPod อะ
ใช่ครับเสียงดีมาก
ตอนเนี้ย
เอสหก
เสียงดีแต่เมม
เมมน้อย
น้อยเกิน
เพิ่มเมมไม่ได้
เออ
ก็อาจจะมีจุดเสียจุดดีต่างกันนะครับ แล้วก็ตัวของ ลำโพงพี่เป็นไงผมว่าพอๆกันแหละ
พอกัน
เพราะแม่งตำแหน่งอยู่อันเดียวกันด้วย
คิดว่าลำโพงเดียวกันด้วยซ้ำ
ใช่ ตอนแรกคิดว่ารุ่นเดียวกันด้วยนะครับ เสียงนี่สู้ไม่ได้แน่นอนแต่ถ้าเกิดคนปกติเลยอะฟังไม่รู้เรื่อง
ไม่รู้เรื่องครับถ้าแต่คนที่ฟังออกเป็นนักฟังเพลง
ใช่แบบว่าแบบเอาหูฟังมาเสียบเทียบนี่จะรู้เลยว่า เอส หก เสียงเพราะมากเพราะมันคือตัวท็อปนะฮะมันก็ชิปเสียงเขาก็ทำสัญญากันมาหลายปี
อืม
นะครับสแกนนิ้วมือเหมือนกัน
เหมือนกันนะตัวเดียวกันเลยมั่นใจว่าตัวเดียวกันแน่
ตัวเดียวกันเลย ไวปื๊ดป๊าดนะครับทีนี้ไอ้ตัวนี้มีรีโมท
อะไรอีก
เอส หก มีรีโมท
เออ
มี ไอ อาร์
ไม่เคยใช้
เอ ห้า ไม่มีก็ไม่เคยใช้ใครใช้ก็ก็ชั่งน้ำหนักเอา
อ่านี่ต้องต้องแล้วแต่คนใช้นะใช้ก็มีตัวนี้แหละ
เรื่องสุดท้ายพี่หน้าตา
อืม
ผมว่า เอ ห้าสวยกว่า <laughs> แต่ว่า
บอกเลยเอ ห้า สวยกว่าครับ
A
เอห้า สวยกว่า
ใช่
แบบจนรู้สึกได้เลยอะสวยกว่าจับถนัดกว่า
อันนี้ในความรู้สึกพี่นิก
คือที่ไม่ชอบก็คือไม่ใช่ที่ไม่ชอบหรอกที่รู้สึกว่ามันด้อยกว่านิดเดียวคือตัวนี้มันเป็นสีน้ำเงินดำแต่เนี้ยมันดำ
ใช่ มันจะสวย สีน้ำเงินดำนี่จะคือกิมมิคของซัมซุงเลยเป็นเป็นตัวท็อปก็คือจะมีแค่ตัวท็อปอ่ะ
นะน้ำเงินดำอันเนี้ยสวยแต่ว่าอันเนี้ยมันดำด้านแบบด้านๆมันมันแปลกๆก็
ใช่ แต่รูปทรงนี่แบบ
แต่ถ้าใส่เคสไม่ต้องคิดมากแต่ว่าด้วยรูปทรงอ่ะ
ผมว่ามันสวยกว่า
โอ้โห บอกเลยเห็นปุ๊บถูกใจปั๊บเลยอะครับตัวนี้
อวยไหมครับพี่
เต็มที่ครับเรื่องเรื่องรูปทรงเนี่ยเต็มที่ว่าชอบตัวนี้อันเนี้ยคือไม่ค่อยไม่ค่อยชอบตรงมนๆตรงเนี้ย
มันโค้งไป
เออรู้สึกมันเยอะ
มันโค้งไปมันเหมือน เอส สี่ ผมว่าแต่ว่า เอ ห้า นี่แบบ
เนี่ยกำลังพอดี
ใช่ครับสวย
กำลังพอดีที่ชอบ
เนี่ยฮะหัวข้อไปเลือกกันเอาเอง
ราคาราคาวันนี้
ราคาวันนี้ เอ ห้า หมื่นสามเก้า
หนึ่งสามเก้า
เอส หก ประมาณ หมื่นเจ็ดถึง หมื่นแปด ประมาณนั้นนะ
โอ้ตัดสินใจยากจริงเนาะ
ยาก
พี่ว่าพิจารณาทุกอย่างแล้วมันก็ยังตัดสินใจยาก
ใช่ครับ
ดูตามหัวข้อแล้วกันนะครับที่มันต่างต่างแน่ๆเลยนะเกมน่ะอย่างอย่าง
เกมเกมต่าง แต่ถ้าเกิดคุณเล่นเกม สาม ดี ปกติไม่หนักนะครับ
อืม
แบบว่าไม่ถึงขั้นโนวาเนี่ยพอกันเลย ลื่นเหมือนกันแหละแต่เรื่องแบตนี่ก็ต่างเหมือนกัน
อืม โอ้โหเออแบตนี่
แบตแบตนี่ต่างเลย
สุดๆนะครับ
แบตนี่ เอ ห้า นี่
น่าจะน่าจะเกินน่าจะเกินวัน
ครับ
ตัวตัวเนี้ยไม่
อึดกว่า เอส หก ประมาณเท่ากว่าเลยแหละ
เออตัวเนี้ยไม่ไม่ไม่ถึงเปิด
ใช่ แป๊บเดียว
ชาร์จเช้าอยู่ไม่ถึงเย็นอ่ะ
เอาสรุปง่ายๆ ถ้าเรื่องแบตไป เอ ห้า เพิ่มเมม สอง ซิม เอ ห้า กล้องวิดีโอ เอส หกกินชิปเสียง
เอสหกกิน
เอส หก กิน แต่ถ้าเกิดคุณใช้ทั่วไป คุณแยกไม่ออก
แยกไม่ออกสองเรื่องนี้แยกไม่ออก
แยกไม่ออก คุณถ่ายยังไงมันก็สวย เพราะกล้องมันโฟกัสไวพอกันเลย แล้วก็กันสั่นเหมือนกัน สแกนนิ้วเหมือนกันอีก
หน้าจอก็พอกัน
อ่ะให้พอกัน เพราะมันแยกไม่ออกเลย สอง เค กับ Full เอช ดี แต่สำหรับคนที่ตาเทพก็จับเป็นเมกพิกเซลนี่คือก็แยกออกก็เรื่องของเขาไป แต่ถ้าคนทั่วไปนี่ไม่ออก รูปทรงพอกันแหละ แต่ เอ ห้า ผมชอบตัวท็อปก็คือตัวท็อปอะพี่
ผมชอบ
มันต้องมีอะไรดีใช่ไหมครับ
ใช่
เออ คือ
เห็นเห็นแปะสติกเกอร์สี่สิบแปดนี่ไม่ใช่ว่าโทรศัพท์สี่สิบแปดนะ
ใช่ เอาละครับ ก็เลือกกันตามใจชอบ วันนี้ก็ไปแล้วครับ สวัสดีครับ